สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ สุญญตาคือความว่างเปรียบเทียบกับ ที่ เรามองเห็น ที่เรามองเห็นนี้ก็คือไม่มีความว่างนั่นก็คือมีควาย ถ้าเรานำในเรื่องของ สุญญตาและความว่างนั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้เรานั้นได้เข้าใจหลัก ความจริงของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ลุงต้อง เป็นประเด็นที่จะต้องพูดตรงนี้ว่าให้เข้าใจว่าสุญญตาและความว่างของพระพุทธเจ้านั้นก็หมายความว่า เบื้องปลาย นะครับนะของควายนี้ ก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่คือความหมายของพระพุทธเจ้าบอกว่า ความว่างครับสุญญตา นี่ถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เราก็เข้าใจในเรื่องของ สุญญตาและความว่างของพระพุทธเจ้า ถ้าเรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั้นก็จะเกิดผลประโยชน์อย่างยิ่งครับที่เรา ไม่เข้าใจเพราะไม่รู้ผลของที่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าความว่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่เราไม่สามารถที่ นำคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จึงเกิดปัญหา มีแต่ในเรื่องของความทุกข์ และก็ดับทุกข์ไม่ได้ด้วย นี่คือลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับนะเผยแพร่ในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลักความจริงในเรื่องของ สุญญตาและความว่างความหมายของพระพุทธเจ้า นั้นก็บอกให้เห็นว่า พุทธเจ้านั้นทุกเรื่อง มันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพูดถึง สิ่งที่ปัจจุบัน ก็เห็นว่าไม่มีสิ่งไหนเลยที่ว่างเราเห็นมองเห็นอยู่แท้ๆก็คือควาย แต่พระพุทธเจ้านั้นมองเห็นลึก ลงไปว่า ถึงแม้ว่ามีควาย แต่ ผลสุดท้ายนั้นมันก็จะมีในเรื่องของความว่าง ที่ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้า สอน ให้เรารู้ว่าจงเตรียมพร้อม ที่ผลที่จะเกิดขึ้น เพราะว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเอง ถ้าเรารู้หลักตรงนี้เราก็เข้าใจในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของฆราวาสครับ เพราะว่า คำสอนของฆราวาส และ คำสอนของบรรพชิตหรือนักบวช ก็ เขาเรียกว่าใช้ความหมายเดียวกัน ใช้สุญญตาเช่นเดียวกันหรือความว่าง แต่บรรพชิตหรือนักบวชนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับนะที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์แต่ฆราวาสนั้น ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของสุญญตาและความว่าง นำมาใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตนั้นอยู่รอดครับ ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ เพราะไม่มีใครที่จะ หา อยู่หากินให้เราได้นอกจากอาศัยในเรื่องของศรัทธาของ เขาเรียกว่าบริษัทนั่นก็คืออาศัยของฆราวาส อาศัยของพุทธศาสนิกชนเพื่อที่จะอุดหนุนค้ำชุนให้ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ ไม่ใช่ให้พระสงฆ์พระพระคุณเจ้านั้นนำไปในเรื่องของ เขาเรียกว่าไปสะสมกิเลสอีกแทนที่จะ ให้กิเลสนั้นน้อยลดน้อยลงแต่ก็ กลับไปสะสมให้มากยิ่งขึ้น เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจึงไม่สามารถแก้ไขในเรื่องของความทุกข์และดับความทุกข์ได้ นี่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องพูดให้ พวกเราชาวพุทธนั้นได้เข้าใจหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะในชีวิตประจำวันของคฤหัสถ์หรือฆราวาส มันมีในเรื่องของทุกข์ร้อยแปดอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่ เจาะลึกหรือไม่ได้เข้าใจเราก็ไม่สามารถที่จะนำคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ที่ลุงบุญส่ง สามารถที่จะควบคุม ในเรื่องของอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อลุงบุญส่งควบคุมได้แล้ว ควายลุงบุญส่งจึงเหลือขึ้น สะสมขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมล่ะครับ เพราะเรารู้หลัก เพราะว่าการสร้างในเรื่องของธุรกิจหรือเศรษฐกิจนั้น จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่ามีทุน แต่ทุนอันดับแรกนั้นก็คือปัญญาครับ ถ้าเรามีปัญญาแล้วก็มองเห็น เราก็จะเริ่ม อาศัยเก็บ หอมรอมริบในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาให้เป็นในเรื่องของทุนรอนที่จะ ต่อเติมให้เป็นในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าเจริญก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจ เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามองไม่เห็นอย่างเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกเรื่องมันเป็นสุญญตาหรือความว่างทุกเรื่องนั้น ไม่มีอะไรที่จะ อยู่ยั่งยืนนะครับนะ เป็นลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะครับนะ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้โดยตลอดไปพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไม่ควรประมาทครับ ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เรามองเห็นเพราะเรามองเห็นนี้ ก็เหมือนว่าลุงบุญส่งมีควายเป็นร้อยๆตัว แต่สักวันหนึ่งนั้นถ้าเราทำหรือ ผู้ที่เข้าเข้ามาในเรื่องของ การดำเนินธุรกิจ ไม่ตรงตามกับที่ลุงบุญส่งดำเนินการ ก็สูญหาย หรือหายไปโดยเรื่องว่าตามหลักที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นไหมล่ะครับบางคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ก็ยากจนได้หมดไปได้เมื่อเรารักษาทรัพย์นั้นอยู่ไม่ได้ ก็ต้องหมด เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่เราไม่ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจเราก็มีแต่ในเรื่องของ การ หาแล้วเก็บไม่ได้เมื่อเก็บไม่ได้ก็ไม่มีทุน เมื่อไม่มีทุนก็ต้องไปกู้ยืมเมื่อไปกู้ยืมนั้นเราก็ต้องเสียในเรื่องของ ค่า ดอกเบี้ยค่า บริการของ ทุกเรื่องครับ ลุงบุญส่งก็จะไม่พูดพาดพิงไปนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเศรษฐกิจของทุนนิยม เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจึงแก้ปัญหา เหมือน เขาเรียกว่า อ่า เหมือนงูกินหางครับ อ่าเมื่อแก้ทางหัวหางก็ ถูกกลืนกินไปเรื่อยๆเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของสุญญตาและความว่างครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วลุงบุญส่งก็จะนำเสนอในเรื่องของ สุญญตาและความว่างไปเรื่อยๆครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ